ทักทายอีกหนึ่งคลิปครับ ยังอยู่ในช่องอุบลดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ เบิ่งเสี่ยหนึ่งครับ เสี่ยหนึ่งจะขับรถไถลง กระโดดลงเลย <laughs>
ใส่เอง ใส่เอง ใส่มา
อ๋อ นี่ครับ
เอาพี่ใครไปทำอะไร
โอ้ โหดแท้
ไป
โหดแท้ โอ้
งานนี้นะครับ
ขาโหดครับ ดูเสี่ยหนึ่งดันดินก่อน ก่อนจะทำการเข้าครับ โอ้ เหยียบ เหยียบไปเลย เอาขาดก็ไม่เป็นไร <laughs> พอขาดก็ไม่เป็นไร เหยียบไปเลย
ไป ไป ลูกรังมาอีก ไป ไป ลูกรังมา
ดูลีลาการขับรถไถกัน สุดจริง
อุบลต้องมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
<laughs> อุบลส่งเข้าประกวดคนหนึ่งอะ เดี๋ยวนะครับ กำลังทำการ โอ้ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนต้องปูลูกลังอีกครับ
ถอยมานี่เลยไปวันนี้เลยนะ ลงมา
โบกโบกโบกรถดี
โอ้นี่ที่คนบอก เขาจะเห็นไหมเนี่ยดำปี
ทำไมดำแมนผมหน้าดำจังเลย
โอ้เขาใช้ครีมอย่างดีนะจากท่อไอเสีย
อ๋อจะท่อไอเสีย
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
ของพี่เป็น
ของพี่
จ่าเอกบอกของพี่
โอ้ ใส่มาเยอะเกินน่ะ
ถอยมาแล้วมียุบ
มียุบไม่เห็นเนี่ย ยุบแน่ อู้
โอ้โห
โหดโหด โยจมแน่เลย โอ้
ตอนนี้เราก็สามารถติดตามได้นะครับทางยูทูบเบอร์ หลายๆช่องนะครับประมาณ30ช่อง
เยอะจัด
เยอะจัดเลย30ช่องนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า
<laughs> น่าจะเยอะกว่า โอ้ อันนี้ใส่มาเยอะครับ แต่ว่ารถเขาแรงอยู่
ขึ้นได้ปะล่ะ
สบายถ่ายรูปอยู่ โอ้
ได้ครับได้
รอดูรถไถครับ
ไอ้ป๋าตุงนี่
ฮะ
ไอ้ป๋าตุง
รถไถป๋าตุงมาคันนี้
ป๋าตุงให้รถไถมาช่วยงาน
โอ้ เสียหนึ่งจะทำพังก็วันนี้แหละ เอา ตอนแรกผมบอกว่าขับแรงๆเลยว่ะ
สายลองพี่ดู
ใส่ลองพิทบู โอ้
มาจากอุบลก็มาขับรถไถครับ
เอา ไม่พังก็ไม่เหลืองานนี้ บอกป๋าตุงซื้อเตรียมซื้อเผาได้เลยเผาข้างหายแน่นอน โอ้โหโอ้ ดูครับรถไถป๋าตุงครับ แต่ละคันแต่ละคัน ดูม้าขาวกัน โอ้ โอ้เหม็นคัดเลย
อะไรกับแบบนี้
ไม่เลยครับ
โอ้เหม็นคัดเลย โอ้
วันดำดีเหลือเกิน
ทำไมไปทางนั้นล่ะ
พี่เลี้ยงดูหน่อยครับ
ให้
โอ้ดูว่าใครครับ
โอ้ สาวแคทครับ พี่เลี้ยงเยอะครับ
หักขวามาหักขวาหักขวา
โอ้ แห้งกิลิ โอ้ทางเราก็อยากมาแล้ว โอ้ วันนี้เจอแต่สายโหดนะ เอานี่ก็โหดไม่แพ้กันครับเอา ไม่เหลือรถไถป๋าตุงอะไม่เหลือเนี่ย โอ้ สงสัยรถคันนี้ กินน้ำท่อมมาเหรอ โอ้ แรงจัดครับ โอ้ แมว โอ้มอไซค์ลงทางเลย
มีแต่คันแห้งๆเถอะเนาะบริษัทนี่ ถ้าไม่แรงไม่ใช่บริษัทนี้
นี่บริษัทไหนนี่
ฮะ
นี่ขับรถไถนี่
อันนี้จ้างมาจากเหรอ จ้าง
จ้างมาจากขับฝั่งลาวเหรอ
จากฝั่งลาวเลย
โอ้ สงสัยมาครั้งนี้มาทำรถพังเลยจะกลับ
ลำสามอ่ะ พอไหมพี่ สามคันเอง โต้นี่แหละ โต้ไหน
แล้ว10 ล้อเอา